ตัวนี้มันแตกด้านนี้
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
ส่วนอื่นของตัวจอมันจะมืดไปหมดเลย
Oh no.
MacBook Air จอแตกจอดำจอมืด สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเปลี่ยนจอตัวนี้ MacBook Air m1 แตกด้านนี้นะครับแตกด้านข้างข้างจอตรงนี้แล้วแต่ว่าในส่วนอื่นของตัวจอมันจะมืดไปหมดเลยสำหรับใครที่เจออาการแบบว่าจอมืดจอดำลองสังเกตดูว่ามีรอยร้าวรอยแตกหรือเปล่านะครับบางทีอาจจะมีรอยแบบแมวเข้าไปกัดรุ่นนี้จอมันค่อนข้างจะบางนะครับแล้วก็แตกง่ายวางพวกหูฟังอะไรอย่างเงี้ยครับบนคีย์บอร์ดแล้วพับจอมากระแทกทำให้จอแตกได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการเปลี่ยนจอตัวนี้กันนะครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วทำต้องแตกกันอีกแล้วเกิดอะไรกันขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ค้างเดี๋ยวดับเดี๋ยวติด Smile I T Service รับจบครับรับซ่อม iPhone Mac พี ซี MacBook ถ้ามีอาการกระตุกเราซ่อมแตกบวมแบบเสื่อมแล้วปล่อยเลยเธออีกไม่นานคงระเบิด พวกเราคือ Smile ไอ ที ทีมผู้พิทักษ์ MacBook iPhone Mac Mac iPad ตกแตกจอดับเสียงหายทัดจมหรือว่าลงจากน้ำเราก็พร้อมซ่อมพร้อม take care และจะดูแลให้กลับมาใช้งานได้ดังเดิม เราจะทำให้ดีเหมือนมันน้ำมันนีเหมือนพระอภัยมณีที่ปปีไม่เคยปล่อย จะสอดส่งเล็กใหญ่ไม่ให้ขาดไม่ให้หล่นจะบริการทุกท่านให้เสร็จสรรพแบบระดับพรีเมียมเยี่ยมออมรับรองรวดเร็วทันใช้ทุกระดับประทับใจ Smile I T Service เราพร้อมให้บริการซ่อมทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad ไม่ต้องกังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Mini Mac Pro เทคโนโลยี notebook เดสก์ท็อปทุกยี่ห้อ เรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ ให้คุณอุ่นใจไม่ต้องกลัว Smile I T Service เราพร้อมให้บริการซ่อมทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad ไม่ต้องกังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Mini Mac Pro เทคโนโลยี notebook เดสก์ท็อปทุกยี่ห้อ เรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ ให้คุณอุ่นใจไม่ต้องกลัว Smile I T Service อยู่เคียงข้าง Smile I T Service เราพร้อมให้บริการทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad อย่ากังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Smile I T Service Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop, P C version. And minor repairs by qualified professionals. We focused attention to service customers trust us a lot, and attention is focused on the core of our company. We will cream premium services to our customers. We all thank you for your trust always. We'll thank you for your trust always. เพื่อความสะดวกสบายกูอยากให้คุณสบายทุกเวลารับรองรวดเร็วเสร็จแบบใสๆขอให้วางใจ Smile ไอ ที Team. Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini. เราจะทำให้ดีเหมือนมันน้ำมันนีเหมือนพระอภัยมณีที่ปปีไม่เคยปล่อย จะสอดส่งเล็กใหญ่ไม่ให้ขาดไม่ให้หล่นจะบริการทุกท่านให้เสร็จสรรพแบบระดับพรีเมียมเยี่ยมออมรับรองรวดเร็วทันใช้ทุกระดับประทับใจ Smile ไอ ที Service เราพร้อมให้บริการซ่อมทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad ไม่ต้องกังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Mini Mac Pro เทคโนโลยี notebook เดสก์ท็อปทุกยี่ห้อ เรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ ให้คุณอุ่นใจไม่ต้องกลัว Smile ไอ ที Service เราพร้อมให้บริการซ่อมทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad ไม่ต้องกังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Mini Mac Pro เทคโนโลยี notebook เดสก์ท็อปทุกยี่ห้อ เรามีทีมงานที่เชี่ยวชาญ ให้คุณอุ่นใจไม่ต้องกลัว Smile ไอ ที Service อยู่เคียงข้าง Smile ไอ ที Service เราพร้อมให้บริการทุกปัญหาที่คุณเจอ iPhone iPad อย่ากังวลเพราะเราดูแลเต็มที่ Smile ไอ ที Service Why do you need our services? Repair Apple products such as the MacBook, MacBook Pro, MacBook Air, iMac, Mac Mini, Mac Pro, iPhone, iPad, iPad Pro, iPad Air, iPad Mini, computer repair all notebook, desktop, P C version. Air minor repairs by qualified professionals. We focused attention to service customers. Trust us a lot, and attention is focused on the core of our company. We will cream premium services to our customers. We all thank you for your trust always. We'll thank you for your trust always. เพื่อความสะดวกสบายกูอยากให้คุณสบายทุกเวลารับรองรวดเร็ว Contact us at my I T service dot com จะชาตินี้หรือชาติไทยไม่มีเกียงไม่มีเทียงไม่ลำเอียงไม่มีงบเม็ดเสร็จแบบใสๆขอให้วางใจ Smile ไอ ที Team.
โอเคครับ ตัวนี้นะครับ ตัว MacBook Air m1 ที่เปลี่ยนจอนะครับ ผมสาธิตให้ดูทั้งคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยครับ งานเรียบร้อยดีนะครับ ก็ผมช่างฮาร์ดขอฝากร้าน Smile I T Service ไว้ด้วยนะครับ ร้านมี สิบ สาขานะครับ ใครใกล้ที่ไหนแวะไปที่นั่นได้เลยครับ อยากสอบถามทักเข้ามาถามได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เราจะทำให้ดีเหมือนมันน้ำมันนีเหมือนพระอภัยมณีที่ปปีไม่เคยปล่อย จะสอดส่งเล็กใหญ่ไม่ให้ขาดไม่ให้หล่นจะบริการทุกท่านให้เสร็จสรรพแบบระดับพรีเมียมเยี่ยม